Yo what's up สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่หล่อเท่และสวยใสทุกคนนะครับ พบกับผม BSP วันนี้เรายังไม่ได้มาเล่นเกมนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะมาทำคลิปสอนการลง mod Subtitle ภาษาไทยของเพจเอ่อ เอาไปเอาเป็นว่าผมผมจำไม่ได้กันนะเอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนการลง mod Subtitle ภาษาไทยของเกม Silent Hill ภาค สอง Remake นะครับก็ เราจะไปทำตามทีละขั้นตอนเลยนะครับ ผมจะไปอย่างช้าๆ แล้วก็อธิบายให้เข้าใจนะเพื่อเอ่อเผื่อบางคนที่เขาดูแล้ว จงใจดูเจาะจงดูนะก็เอาไปทำตามก็ได้ แล้วก็เอ่อ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่ากับการลง mod Subtitle ภาษาไทยของเกม Silent Hill ภาค สองนะครับไปอ่าอย่างแรกเลยนะครับคือเราเนี่ยต้องเข้ามาที่ Facebook นะครับแล้วเข้ามาที่เพจที่มีชื่อว่าไม่พร้อมไม่แจกนะครับเขาจะมีตัวไฟล์และก็ตัวลิงก์และก็เป็นตัว description ของเกมอ่า Silent Hill ภาค สอง Remake ที่เป็น mod sub thai นะครับก็คือเขาจะบอกว่าให้เราเนี่ยดาวน์โหลด mod ได้ที่ Nexus Mod นะก็คือกดเข้าไปได้เลยอืม แล้วก็พอ Nexus พอมันพาเรามาเข้าใน Nexus Mod เนี่ยมันจะมีที่ดาวน์โหลดของอ่า mod subtitle ภาษาไทยนะครับก่อนที่ เอ่อเออก่อนที่คุณจะดาวน์โหลดเนี่ยคุณจะเป็นต้องเชื่อมอ่าล็อกอินทุกครั้งนะครับก่อนที่จะดาวน์โหลดใช่ แล้วก็ถ้าสมมติว่าล็อกอินอะไรครบเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ทำการกด manual download ได้เลยนะ มันจะมาพาเรามาที่หน้านี้ ซึ่งสามารถกด slow download ได้เลยนะครับอืม แล้วก็รอไปสี่วินะอ่ะพอเราโหลดเสร็จใช่ไหมครับ แล้วไฟล์ตัวดาวน์โหลดเนี่ยมันจะมีชื่อว่า Silent Hill Remake thai นะครับอ่าคุณไปจัดหาไฟล์ให้ดีๆนะครับอ่าไปเรียงไฟล์ให้มันเข้าถึงง่ายนะครับสร้างโฟลเดอร์ไว้ก็ได้สำหรับพวก mod subtitle ภาษาไทยนะครับก็ ไปทำกันได้ แล้วก็ทำการแตกไฟล์หรือว่า extract ไฟล์ here ตรงนี้ได้เลยนะครับ คือมันจะ extract ออกมาเป็นไฟล์โฟลเดอร์อีกอันหนึ่งให้นะครับ ก็คลิกเข้าไป แล้วก็ในนี้เนี่ยก็จะมี วิธีติดตั้งอีกอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คือเผื่อคนที่ขี้เกียจกลับมาอ่านที่หน้าเพจอย่างนี้นะครับ ก็สามารถกดคลิกดูได้เหมือนกัน ก็คือการที่ เราเนี่ยนะครับเอาไฟล์ เอาไฟล์ทั้ง สี่ ในนี้นะครับ คือเนี่ยลากนี้ใช่ไหมแล้วก็ให้เรานะทำการเข้ามาที่ Steam แล้วก็มาที่ Silent Hill สอง กดคลิกขวา กดจัดการแล้วก็เป็นเปิดหาไฟล์ภายในเครื่องนะครับ แล้วก็ นี่เหมือนที่เขาบอกนะครับก็คือเข้ามาที่ Silent Hill สอง ch photo นะครับ ก็คืออันนี้อ้าวไปไหนแล้ววะ นี่นะครับ ch photo แล้วก็เข้าไปที่ทำไมมันเยอะจัง นะ <laughs> เข้าไปที่เอ้าไอ้เปรตอยู่ไหนวะ เข้าเข้าไปที่ คอนเทนต์นะครับก็คืออันนี้แล้วก็แพ็คนะ แล้วก็ลากทั้ง สี่ ไฟล์เนี่ยเข้าไปได้เลยนะวางแปะได้เลย แล้วก็ เล่นเกมได้เลยนะครับ มันจะเป็นภาษาไทยเป็นตัวหนังสือภาษาไทยให้ในเกม เดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันเป็นยังไง ก็ ไปดูกันเลยดีกว่า ไป อ่า นี่นะครับ คือ นี่นะครับ คือหน้าตาของไฟล์ mod นะครับว่ามันจะเป็นอย่างนี้ นี่ เห็นไหม มันมียันกระทั่ง setting แล้วก็เท่าที่ผมเห็นเนี่ยเขาจะมีเป็นพวกแบบส่วนของปริศนาด้วย ซึ่งเขาจะเป็นตัวหนังสือภาษาไทยทับลงไปเลยนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับ mod subtitle ภาษาไทยในเกม Silent Hill Remake ภาค สอง นะครับสำหรับ mod ของทาง ไม่พร้อมไม่แจกนะครับก็สามารถไปดาวน์โหลดกันได้ แล้วก็ถ้าดาวน์โหลดกันแล้วเนี่ยอย่าลืมไป donate เป็นค่ากาแฟให้เหล่าพี่ๆเขาได้นะในการอดหลับอดนอนในการแปลอ่ะสุดท้ายนี่ก็มีประมาณนี้สำหรับการดาวน์โหลด mod และก็การติดตั้งไฟล์ mod ภาษาไทยนะครับก็สามารถไปดาวน์โหลดกันได้แล้วก็กด donate ให้เขาได้นะครับก็มีแค่นี้แหละสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณขอบคุณและก็สวัสดีครับ